A B C D E F G H I J
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ มันนะครับสวัสดีครับ
เราไปรับของมา จากเมืองไทยนะทุกคนเราสั่งของมา
อ๋อ
อันนี้เป็นของพ่อบ้าน
อันนี้ฮอทดอกเลยฮอทดอก
แล้วก็
ممنون ممنون. Shoes beautiful.
อันนี้ฮอทดอก
แล้วก็กุนเชียงมาด้วย
ไม่ต้องไปฝากไป
ใจเย็นลูกใจเย็น แม่ฝากกุนเชียงมาให้3ห่อ เซ็ตพอดอนำเก็บ
سه تا او حالا می‌خوردم.
หน้ามีกี่คนเยอะ
آره من خوردم.
อันนี้เป็น ขวดนม
آها
ลูก
بشین بابا.
ขวด นม
نه کم مال تو نی، من نینیه.
ของ
مال هاناه.
พี่สาวพ่อบ้านนะทุกคน
آره هانا.
น้องน้อยไม่รู้ต้องใช้ขวดนมแบบนี้
نه هانا.
เออนี่ไม่ลูกมันจะแตกมันเป็นแก้ว
آره beautiful. حالا آره.
قشنگه اینجوری کنی من خواهم کنی.
خوب سارا. Thank you. آها.
สามโคสามโค
اوکی.
คือมันต้องเอาไปชาร์จแบตก่อน อุ้ยลำโพงมันอันเล็กนิดเดียวเอง
این کیه؟
คุณจะรู้อ่ะนะ อันนี้ของอะไรไม่รู้
شو.
ฮัลโหลเดี๋ยวเพื่อนรู้อ่ะ ฮัลโหลไอ้เพื่อนรู้
الو.
ฮัลโหล
بیا. الو.
شارژ بشه.
สามโค
الو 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 الو.
الو الو.
มันต้องเอาไปชาร์จ
شارژ نداره.
تو شارژ نیست؟
آه.
چرا؟
این چی؟
کجا؟
آه. چوبه.
چوبه. چوبه.
มันอย่าง
چوبه. چاینا.
چوبه سارا.
อย่ากระแทกแรงลูก
چوبه.
این تک بزنم
اینه.
دیگه نکن.
او او او. با شارژ کنیم.
آره.
آه بسا.
الو.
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 الو الو.
الو.
نه الو.
الو.
بیا اینجا بابا درست کنه.
الو.
یواش.
الو الو. ได้พี่
الو.
เออ ไห ฮัลโหล
سبدی
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
เอาพี่ดีสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> พี่อย่างเดียว
آدینا آدی آدینا غذا بخور بای
โบโล
آنا غذا خوب خوب بگی بخواب. آنا بخوابه. برو مدرسه، برو سه 6 morning مدرسه. الو 1 2 3.
อันนั้นฮัลโหลฮัลโหล
های گلی می‌گردم.
ฮัลโหล อ่ะที่ spider spider بگو
غذا داری؟ داد نکن بابا دیگه. بیا اینجا بده بابا.
อันนี้มาตรงนี้
به هر گل می‌رسم.
อันนั้นไม่คนอัน นั้น
آنی آنا happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
آه اینجوریه.
Happy birthday, happy birthday,
آه این سبکه.
birthday to you.
بیا اینم دارم. بذار اینجا. ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Itsy bitsy spider. Itsy bitsy spider.
بخون.
ได้
بده بابا بخونه.
بیا اینجا بیا. بخون بخون.
آنا برو عقب، برو عقب، برو عقب.
بیا اینجا. آنا بیا اینجا. آقا ร้อง ABC.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V.
ม่วนจอยกันไปนะทุกคนเบลก็สั่งของมาจากไทยประมาณ4เกือบ5โลได้นะให้แม่ฝากมาให้ทั้งพี่สาวพ่อบ้านเขาก็อยากได้ขวดนมมาให้ลูกเนาะทุกคนเด็ก2คนก็คือกินนมผงนั่นแหละแต่ว่าขวดนมอะไรไม่รู้เบลไปอ่านดูมันเป็นขวดนมที่แบบว่าฝรั่งเขาใช้กันไหมเป็นขวดนมที่ว่ามันเป็นขวดแก้วอ่ะแล้วมันก็อุ่นอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่านะเบลก็สั่งมาเบลก็อ่านดูเผินๆแหละแล้วก็สั่งมาทั้งสั่งจุกนมด้วยก็เลยสั่งมาให้ด้วยเบลก็ได้ทั้งครกด้วยเป็นครกพลาสติกอนามัยนะทุกคนเห็นเขาใช้กันก็เลยอยากได้ลองบ้างของตัวเองอะที่แม่ย่า เอาให้มันตำแบบว่ามันตำไม่ไอเนี่ยทุกคนแล้วมันเสียงดังมันหนักด้วยมันนั่นอันนั้นน่ะจะเอาไปตำถั่วน่าจะดีกว่าเบลก็เลยสั่งอันนี้มาแล้วก็ได้รองเท้ามาให้พ่อบ้านคู่หนึ่งแล้วก็ได้อันนี้ชะอมตากแห้งเอามาไว้ใส่แกงหน่อไม้หน้าร้อนนะทุกคนพ่อที่อยู่บ้านแกไปสวนยางแกก็เลยตัดบอระเพ็ดมาให้ด้วยนะทุกคนตัดบอระเพ็ดแม่ก็เลยห่อใส่ถุงมาให้อย่างดีได้ซอสภูเขาทองมาด้วย2ขวดนะอร่อยมากเอามาใส่ผัดใส่อะไรก็คือแซ่บมากกุนเชียงของเราก็เดินทางมาถึงแล้วค่ะแม่บอกว่ากุนเชียงของเราเหลือน้อยก็เลยส่งมาให้แค่นี้เบลสั่งไมโครโฟนมาด้วยนะทุกคนไม่คิดว่า ลำโพงมันจะเล็กขนาดนี้เบลดูในรูปมันก็น่าจะใหญ่นะแต่พอมาจริงๆเล็กนิดเดียวแต่ได้ไมค์มา2อันเอามาไว้ไปร้องเพลงนะทุกคนเอาไว้เล่นกิจกรรมกับเด็กๆร้องเพลงอะไรไปเมื่อวานที่แล้วอ่ะพี่อดินก็ไม่สบายมาจากโรงเรียนทุกคนก็ตัวร้อนไข้ขึ้นเป็นคนเดียวนะตัวร้อนไข้ขึ้นไปก็เช็ดตัวให้ลูกทั้งคืนตั้งแต่ตี 2ถึงเกือบประมาณตี 4เนาะกว่าจะนอนกันได้ก็คือกว่าจะหลับก็ประมาณตี 4ก็เบลแทบจะไม่ได้นอนเลย 2-3 วันมานี้พอวันต่อมาก็น้องอนาก็มาติดต่อก็นั่นแหละพี่อดินก็ไปหาหมอมาแล้วหมอก็ให้ยาทั้งยาฆ่าเชื้อยาลดไข้ยาแก้ไอลดเสมหะในลำคอก็มีหลายอย่างมากก็ได้กินแล้วคุณหมอก็ยังบอกอีกว่าถ้าคนเล็กติดก็ให้กินเหมือนกันแต่ว่ายาฆ่าเชื้อก็คือไม่ได้ให้กินนะทุกคนกินแค่น้องอดินคนเดียวก็ให้กินยากันวนไปอนานี่ไม่รู้จะเริ่มตัวร้อนวันไหนนะคิดว่าคืนนี้แหละน่าจะตัวร้อนแบบว่าเวลาลูกป่วยนี่แทบจะไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเลยทุกคนดูแต่ลูกอย่างเดียวอดินกับอนาก็คือยังมีพลังดีอยู่นะเขาก็ไม่แบบว่าแบบอ่อนระทวยไปหมดก็ยังมีเล่นบ้างเหนื่อยบ้างแต่อนาก็คือมีแบบงอแงเมื่อคืนน้องอนาก็ไม่นอนทั้งคืนก็หลับๆตื่นๆเดินบ้างอะไรบ้างนะทุกคนตื่นมาไม่สบายตัวเนาะน้ำมูกมันติดจมูกหายใจไม่ค่อยออกกินนมก็ไม่ได้หงุดหงิดก็นอนไม่ค่อยได้ร้องบ้างอุ้มบ้างอุ้มบ้างนี่อุ้มเดินนะทุกคนอุ้มเดินแล้วก็อุ้มเดินแล้วพานอนไม่งั้นไม่ได้นอนเบลก็แทบจะไม่ได้นอนเลยตื่นขึ้นมาตอนเช้าเบลก็มานั่งเย็บผ้าปูที่นอนที่เบลเอาออกไปซักไม่ได้ซักนานมากเลยตั้งแต่เบลกลับไทยกลับมาก็คือยังไม่ได้ซักผ้าปูที่นอนเลยเบลก็เลยขนออกไปซักตากให้มันแห้งวันนี้ก็จะมาเย็บใส่ที่นอนนะคือที่อิหร่านนะทุกคนเขาก็จะเย็บผ้าปูที่นอนแบบนี้แหละเขาก็จะไม่ค่อยแบบใส่ซิปใส่อะไรนะเขาจะเย็บให้มันเป็นปอกใช่ไหมพอจะเอาไปซักก็แกะออกไปซักก็ดึงด้ายออกก็เอาไปซักแล้วคราวนี้พอซักเสร็จพอจะเอามาใส่ก็มาเย็บอีกรอบหนึ่งก็คือเป็นงานอยู่ตลอดเวลาแต่ทุกคนก็ถ้าแกะไปซักแล้วก็เอามานั่งเย็บใหม่ 3-4 อันก็ต้องมาเย็บนั่งเย็บอยู่งั้นแหละทุกคนไอ้เป็นซิปน่ะ ใครจะทำเป็นซิปก็ได้นะ แต่ว่าเบลก็ทำไม่เป็น อันนี้แม่ย่าแกทำมาให้ ผ้าปูที่นอนปลอกหมอนก็เอามาจากบ้านแกหมดนั่นแหละ ก็ผ้าแกก็ตัดมาให้เรียบร้อย แต่ว่าเวลาที่จะเอาไปซักอะไรเงี้ย คือเราก็ต้องแกะออกแล้วก็เอามาเย็บใหม่ ไม่ได้ทำแบบเป็นซิปเลย เป็นทรงเป็นซิปอะไรอย่างเงี้ย เบลก็ทำไม่เป็นหรอกทุกคน ไม่รู้ว่าซิปยาวๆแบบนี้มันจะมีไหม มันก็น่าจะมีแหละ แต่เราทำไม่เป็นเราก็ได้แค่เย็บอย่างเดียว วันศุกร์ทั้งทีไม่ได้ออกไปไหนเลยทุกคนเด็กๆป่วยทั้งบรรยากาศข้างนอกก็คือ ฝนตกแล้วก็บรรยากาศอึมครึมมากน่านอนสุดๆไปเลยเราก็ไม่ได้ออกไปไหนพาลูกอยู่บ้านเพราะว่าทุกทีถ้าเป็นวันศุกร์เราก็ต้องออกไปตะลอนหาเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ใช่ไหมล่ะแล้วคุณหมอก็สั่งน้องอดินบอกว่าให้กินยาครบ7วันก่อนถึงจะไปโรงเรียนได้เราก็เลยต้องอยู่บ้านวนไปค่ะ7วันค่ะทุกคนลูกไม่สบายก็คือโอ้ยอ้อนกันสุดๆไปเลย วันนี้วันศุกร์ใช่ไหม ตอนแรกแม่ย่าแกบอกว่าแกจะมานะทุกคน ทั้งแกจะมาเอาของให้พี่สาวด้วย ทั้งขวดนม ทั้งอะไร ทั้งของฝากที่เบลซื้อมาฝากตั้งแต่ไปภาคเหนือไปเที่ยวตามที่ต่างๆ ก็ซื้อมาฝากหลายอย่างใช่ไหม แต่แกก็ยังไม่ได้มาเอา บอกให้ผัวน่ะส่ง รถแท็กซี่น่ะไปให้นะ แต่ว่าก็ไม่เอาอยู่ดี นางก็ไม่ส่ง นางบอกว่านางไม่ส่งเดี๋ยวแม่ก็มาเอาแหละ นางก็ว่าอย่างนี้ แม่ย่าก็จะมา พอจะมาทีไรอดินกับวนาก็คือเป็นไม่สบาย ไม่สบาย พอไม่สบายแม่ย่าก็ไม่กล้ามา ไม่กล้ามาเพราะว่า ถ้าไม่สบายแล้วแกก็จะติดไข้ เดี๋ยวจะเอาไข้ไปติดหลานสองคน ก็เลยไม่กล้ามาทุกคน แกก็เลยไม่ได้มา เลยไม่ได้เห็นหน้ากันสักที มาทีไรอดินก็ป่วย เดี๋ยวอนาก็ป่วย เดี๋ยวก็ไอ เดี๋ยวก็มีน้ำมูก แกก็เลยไม่กล้ามา เบลก็บอกพ่อบ้านอยู่นะ ก็ส่งแท็กซี่ไปให้สิ จะให้มาทำไม ถ้ามาแล้วก็กลัวก็ไม่ต้องมา เบลก็บอกว่าอย่างนี้ แล้วก็ส่งแท็กซี่ไปให้กันเลย จะได้จบๆ ไม่ต้องแบบว่ามานั่งมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มา เดี๋ยวเอาของมาดองไว้เดี๋ยวไม่ได้ใช้กันสักทีเนาะ เดี๋ยวน้องก็จะกินขวดนมขวดนม น้องบอกว่าเออเดี๋ยวเราค่อยไป เดี๋ยวเราค่อยไป ไม่รู้จะได้มาเมื่อไหร่ทุกคน แม่ย่าข่อยก็ซ้ำซ้อซ้ำซ้อสิมาอยู่แต่ว่าผัวก็จังสั่นจังสี่ เดี๋ยวเอาไข้ไปติดหลานสองคนอย่างนั้นอย่างนี้ เอาก็ฝากรถแท็กซี่ไปก็บ่เอา เบลก็พูดอะไรไม่ได้หรอกทุกคน นางก็จะแบบเอาแต่ทางตัวเอง นางก็พูดไปแบบโน้นแบบนี้เอาทางตัวเอง เราก็เลยเออเอาแล้วแต่ละจ้ะ ฉันบ่เกี่ยวหรอก ก็แล้วแต่ปฏิบัติเอาละค่ะ ของไปของมันเนาะ ของฉันฉันก็ได้ตำบักหุ่งแล้วแหละ ฉันบ่สนละค่ะ พูดกับผัวทีไรปวดกระบาลทุกคน เราบอกว่าให้เอาเนี่ยของเนี่ยส่งไปเลย ไม่ต้องรอให้แม่มาก็ได้ เพราะว่าแม่ก็ต้องไปช่วยพี่สาวน่ะดูแลหลานๆใช่ไหม จะไปไปมาๆแกก็จะเหนื่อย แต่ พ่อบ้านก็บอกว่าแม่ย่าน่ะก็อยากมาเห็นอดินกับวนาเหมือนกันก็คิดถึงก็อยากมาเห็นแปลว่าอดินน่ะไปโรงเรียนตลอดแล้วไปทีไรก็ต้องเอาหวัดเอาไข้มาตลอดแล้วก็เด็กก็ไออยู่ตลอดเวลานางก็ไม่ได้แบบว่าหายขาดนะอดินน่ะถ้าแม่ย่าจะมาถ้าแบบว่ากลัวว่าจะติดไข้หรืออะไรน่ะมันไม่ได้มาหรอกเพราะว่ายังไงอดินก็ไอมีน้ำมูกตลอดเวลายังไงก็ไม่ได้เจอกันหรอกเบลก็พูดไปอย่างนี้แล้วก็ว่าถ้ากลัวหลานสองคนติดหวัดน่ะก็คือส่งของไปให้เลยไม่ต้องรอเดี๋ยวงั้นไม่ได้ใช้สักทีเนาะก็คือของฝากซื้อมาก็ดองไว้ยังไม่ได้กินสักทีอีกอันนึงซื้อมาดองไว้จนเละเบลก็เปิดกินเฉยเลยแล้วก็อันใหม่ที่ซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้ให้นะทุกคนตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่ได้ให้ก็บอกว่าแม่รอแม่มาแม่ก็ยังมาเจอหลานสองคนด้วยแต่ก็บ่ได้มาสักทีมายามใดก็เป็นไข้ยามนั้นจ้าบ่ได้พ้อกันดอก แล้วก็บอกผัวอย่างนี้ผัวก็บ่ฟังเอาแต่ทางเจ้าของยามใดก็ยามนั้นไม่อยากทะเลาะไม่อยากแบบว่าเปิดศึกสงครามเบลก็ไม่พูดแล้วก็แล้วแต่มึงละแล้วแต่สิเฮ็ดเอาเนาะเราก็อยู่เฉยๆดีกว่าอยากมาก็มาไม่อยากมาก็แล้วไปแล้วแต่เอาเลยจ้ะเฮ็ดเอาจ้ะฉันบ่เกี่ยวเนาะฉันก็อยู่กับลูกฉันมีหน้าที่เลี้ยงลูกต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะใครสนใจสั่งกุนเชียงปลาร้าบองยังมีของพร้อมส่งเสมอนะทักมาหาเบลที่ไลน์ตรงนี้ได้เลยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีค่ะ